สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมื้อนี้มาลงปุ๋ยขี้ไก่นะครับอยู่โกดังหลังจากโละชุดเก่าออกไปแล้วชุดใหม่ก็เข้ามาจากฟาร์มโดยตรงของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับมามื้อนี้หนึ่งพ่วงนะครับ สินค้าคุณภาพขี้ไก่หนาๆหนักหนักๆขี้ไก่หลายแกบหน่อยนะครับมาส่งให้พี่ให้น้องนี่แหละครับ มาส่งโดย 360 นะครับรถร่วมบริการของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นะครับ ส่งแล้วหนึ่งพ่วงนี่ถอยเข้ามานะครับ อยู่โกดังรุ่งเรืองทรัพย์ มหาสารคาม นะครับ กับรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มาลงปุ๋ย ขี้ไก่ ฝากไว้นะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นะครับขี้ไก่แกบขี้ไก่อันเม็ดขี้งัววัตถุดิบทางการเกษตร รถขนส่งนะครับ มีบริการให้พี่ให้น้อง จะแบบปีบใจหรือแบบยกพ่วงก็ได้นะครับ สินค้ามีพร้อมบริการ พี่บริการน้อง คือเก่าครับ ราคาช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งก็อาจจะราคาเพิ่มสูงขึ้น ครับ